Wait, magic items can be very dangerous.
สวัสดีครับ dragoNogarb ครับ วันนี้เราอยู่กับ game The Dungeon of Naheulbeuk Amulet of
Who gives a shit? Whoa, I don't feel so good.
Chaos นะครับ ใน part ที่
Help me!
4 แล้วนะครับ
No!
ช่วงนี้ผมอาจจะเว้นช่วงนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้มาอยู่กับที่บ้านนะครับ ก็คืออาจจะไม่สะดวกในการทำนิดนึงนะ
Hey, dwarf! Get back here or you'll make the elf happy!
โอเค เรามาต่อกันเลยครับผมหลังจากจบกับ
Good riddance.
We've got to get that moron back and continue on our quest.
อะไรนะ ไอ Wheel of Fortune ไปแล้วนะครับ ปาร์ตี้นั้นถล่มเราไว้ยับเลยเหมือนกัน โอเค อันนี้เขาให้มาเปิดskill tree นะ skill tree แต่คนแคระหายไปแล้วนะ <laughs> มันดูเหมือนจะไม่ใช่เวลาเท่าไหร่นะ แต่ก็เอาเหอะเขาบังคับเราเปิด skill tree ตรงไหนวะ โอเค
Character sheet on the left จ้ะ ได้2 point นะครับ จากการอัพเลเวล โอเค Can find natural attribute value without equipment อ๋อ โอเค ของ stat หลักของเราโดยที่เราไม่ได้ใส่สวมใส่อะไรทั้งสิ้นนะฮะ gain level ขึ้นมา แล้วก็เช็ค XP อ่ะบาบาบาโอเคจ้ะ อันนี้บอกว่า main attribute agility เพิ่ม perception dodge โอเค นี่โคตรสำคัญเลยว่ะ จริงๆนะเนี่ย แม่นหลบแล้วก็parry ด้วย agility อย่างเดียวทุกตัวคงต้องอัพหนึ่งอะทุกเลเวลเลย agility 1แล้วอย่างอื่นที่เหลือแล้วแต่ strength เพิ่ม damage ก็ดีนะครับผม เพราะว่าถ้าเรายิ่งตีแรงก็ยิ่งเคลียร์สถานการณ์ได้เร็วเอา skill point ได้อย่างละหนึ่งด้วย passive กับ active โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดแล้ว อ่านไม่ทันแล้วตอนนี้ ขอเวลาอ่านแป๊บConstitute นะครับผม เพิ่มเลือด แล้วก็ physical resistance ทำให้เราไม่โดนสถานะพวกล้มพวกอะไรพวกนี้เลือดไหล เนาะ Int powerful your spell จ้ะ Int ไม่ต้องอัพอยู่แล้วจ้ะ เพราะว่าไม่รู้ว่า spell คำว่า spell มีผลมากน้อยแค่ไหนอะมีผลกับอะไรบ้างอะการใช้ดาบฟันเป็น spell ไหม ถ้าเป็น skill อะไรเงี้ยนึกออกไหม ก็เป็นความงงในนิดนะครับในการเขียนคำอธิบายนะ ต่อไปCongress ก็คือความกล้าหาญเหรอใช่ไหมรูปสายฟ้า initiative และ magic resistance อ๋อโอเค ก็คือถ้ามีความกล้ามากก็จะไม่กลัวเวทมนต์นะฮะ แล้วก็ได้เริ่มก่อนนั่นเอง Finally Charisma ก็เป็น how much support ที่ได้นะครับ คนที่ควรจะมี Charisma เยอะๆ ก็คือ Barbarian นะฮะ เพราะ Barbarian เนี่ย ไม่สิ Barbarian ควรมี Agility เยอะๆ ไปเลยดีกว่า เนอะจะได้แม่นเนอะ <laughs> คือมันงง คือทุกตัวควรจะมี agility เยอะๆ ครับ Spend 2 อันนี้ to unlock tier 2 โอเคครับ Mouse over skill to get more detail จ้ะ ยาวไปจ้ะ นี่คือ mouse over skill เดิมก็ยังได้ get more detail ด้วยเหรอ Here you find the description, the damage potential of the equipment weapon damage อะไรนะ skill damage is often to a percentile ไม่ได้ดูเลยไหน damage วะ มันยังไม่บอกเลยนะครับ โอเค เอาไว้ว่ากัน Don't forget to read the skill โอเคครับผมได้ เหมือนว่า skill เนี่ยมันจะมีเลเวลเดียวใช่ไหม คืออัพได้แล้วก็ใช้ได้เลย damage มันจะเพิ่มขึ้นตามอาวุธที่เราใส่นั่นเองนะครับ Level up now allocate attribute point choose your skill blah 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 level up confirm ปั๊บ จบ No change will be saved until you press button จ้ะ ในที่สุดเราก็จะได้อัพเลเวลแล้ว เริ่มต้นด้วย agility ครับผม อย่างที่เขาบอกเลย parry และ dodge ผมอยากรู้ว่า parry คืออะไร โอ้โห มีอะไรให้อ่านโคตรเยอะ parry percent chance to parry a hit a critical parry ignore target เลย and trigger a response ก็คือสวนด้วยเหรอ parry success คือ ignore เฉยๆ critical parry คือ ignore แล้วก็สวนด้วย partial parry ก็คือclose to the attack score is negative 50% incoming damage นะจ๊ะ After a success parry the parry value is divided by 1.5 until the character next turn ก็คือเราจะ parry บ่อยๆ ไม่ได้ parry ได้ทีต่อทีอ่าฮะ โอเค ได้ ส่วน dodge ก็คือเหมือนเดิมแต่ dodge รัวๆก็ไม่ได้ dodge นี่ divide by 2 เลยทีเดียว ว้าว There are no critical and parry on dodge นะครับ แต่ว่ามีแค่ success dodge ก็คือไม่โดนตีนั่นเองอ่าฮะแต่ว่าถ้า dodge ได้แล้วในก็จะหาร 2 นะจ๊ะ โอกาสติดจะยากขึ้น protection ไปเลยก็ได้ Strength เพิ่มอะไรบ้าง physical เดี๋ยวนะ อันนี้บอกว่า perception perception นี่จะบวกตามเท่าไหร่นะครับ ขออ่านนิดนึง Evo when you level up อือฮึ and with agi 2 point per agi point over 10อ๋อ ก็คือลบ10 แล้วบวกเพิ่มตามนั้น อย่างตอนนี้ 12 แปลว่าได้ความแม่นยำมาจาก agi เนี่ยแค่4 point เอง อือฮึบวก2 per agility point over 10 ไม่ใช่สิ บวก2 per agility เออ ถูกแล้ว แปลบวก4บวกมาแค่ 4 เองตอนนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราอัพอันนี้เพิ่มขึ้นไปปุ๊บ ไม่บวก1วะ ไหนว่าบวก2ไง บวก2 per agility point over 10 นี่ไง13อ้าวนี่ ทำไมคืออัพ1ทีแล้วมัน ได้บวก1วะ งงไหมแต่อัพอีกทีกลายเป็นบวก2 <laughs> งงชิบเป่ง โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอดู strength ก่อน strength บอกว่าเพิ่ม Impact นะครับ Impact นี่ยังไม่มีเลยเหรอ Damage Bonus Link to your strength one Impact give one addition point damage จ้ะPhysical Resist ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ กันอะไรได้บ้าง อ๋อ มันมาจาก Congress บวก Constitute ด้วยนะครับ อ้าว แล้ว Strength กูมายังไง งงไหม เมื่อกี้เขาบอกว่ามันมาจาก Congress บวกกับ Constitute แต่อัพอันนี้ได้ Strength เอ้ยได้ Physical Resist ด้วย <laughs> ค่อนข้างจะงงเว้ย อันนี้น่าจะเขียนผิดปะ หรือไม่ผิดวะ น่าจะเป็น Strength บวก Congress ปะเนี่ย Strength บวก Congress มากกว่า ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> งงเว้ย Constitute นี่ไง ไม่เห็นได้เลยนะ อันนี้น่าจะเขียนผิดนะครับ น่าจะเป็น Strength บวก Congress ส่วนอันนี้เป็น Congress บวก Int เออ ใช่ไหมเพราะ27คือ Congress 15 บวก Int 12 เนาะ ส่วนอันเนี้ย Physical ก็คือ Strength บวกกับ Congress คือ 15 บวก 10 ก็เลย 25 ใช่ ไม่เกี่ยวกับ Constitute นะ Constitute ไม่ใช่นะ อันนี้เขียนผิดนะ โอเค ช่างมันต่อไป Constitute ก็เพิ่มเลือดแล้วก็ stamina ตรงๆเลย อัพไป1 point ได้เท่าไหร่2แต้ม น่าสนใจเหมือนกันนะ เลือดก็ค่อนข้างจำเป็นนะฮะ เลือดน้อยคือแย่นะ บวก 5% per Congress per Constitute Int ไม่เพิ่มอะไรเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่ม Healing Power นะฮะ Healing Power กูไม่มี <laughs> ผ่านไป Congress กันครับ Congress อัพปุ๊บได้ Resist อย่างเดียวเลยนะจ๊ะผม ผ่านไป อันนี้ก็เหมือนกันได้ Support ได้ Support อย่างเดียวเลย มันก็บอกว่า Support Character gain receive 5%บวก2โบนัส per โอเค ช่างหัวมัน สรุปตัวนี้อัพ Agility และ Strength ครับ โอเค ขอดูก่อนว่า Agility ได้อะไรบ้าง Parry บวก2 Dodge บวก2นะผมถ้าอัพอีกทีหนึ่งก็บวกอีก2อีก2เอาไว้ทีหลังนะตัวนี้เราอัพ Strength เพิ่มทีหนึ่งแล้วกันนะ เพื่อเอาโบนัส damage ก่อนนะ เพราะเรายังต้องการตีแรงด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ถึกนะ ซึ่งไม่เป็นไร Ranger เราไม่ใช่สายถึกอยู่แล้วนะครับ เราเอาเป็นสายตีแรงไปเลยนะ ตีแม่นตีแรง แล้วก็ตามด้วย skill First Aid อ้าว ก็ดีดิ มี skill heal ในตัวก็ดีดิ First Blood First Blood Strike the double damage on target with full HP ต้อง full health เท่านั้นด้วยเหรอ ตี full health แรงขึ้น ใช้ได้แค่ทีเดียวดิอย่างนี้ใช่ไหมโอกาสใช้ค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่า คือมันก็ไม่ใช่ไม่ดีหรอกนะ แต่ว่า ฟาดปุ๊บตายปั๊บก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าใช้ cooldown 2 turn นะครับ แล้วพอผ่านไปถึงตอนนั้นก็คือ turn ที่ 3 turn ที่ 4 แล้ว มันจะยังมีตัวที่ไม่เจ็บอีกเหรอ <laughs> ใช่ไหม game หนึ่งน่าใช้ได้ครั้งหนึ่งเงี้ย ก็ First Aid ดีกว่านะ อย่างน้อยก็ได้ฮิว เพิ่มมานะ
This is way more useful than stuffing chairs.
โอเค อีก1 point ลงไปอันนี้เราก็จะปลดอันถัดไปนะครับ ซึ่งเราก็คงไม่อัพอันนี้ อัพอันถัดไปได้เลย ซึ่งจริงอันนี้ก็คงจะมีคนอัพน้อยนะ เพราะว่ามันไม่มีสายเชื่อมต่อด้วยนะครับ โอเค มาดูฝั่ง passive ครับผม passive เราเอาอะไร 1 Ranger can now equip heavy leather armor เอาแล้ว อันนี้ต้องไปดูหน่อยว่า heavy leather armor มันคืออะไรอ่ะ เรากด confirm ตอนนี้เลยได้ป่ะ เดี๋ยวค่อยมาอัพอันนี้ทีหลัง Ranger can ฮะ If the Ranger is adjacent to the elf he gain 4 Congress ยืนอยู่ข้างๆ elf ได้ 4 Congress ยืนอยู่ข้างๆ thief ได้ 10 critical chance โอเค ไม่ต้อง แล้วแหละ
A real leader needs real skills.
เลือกเลย <laughs> เลือกเลยครับ <laughs> ไม่ต้องสืบเลย โอเค เดี๋ยวอันอื่นค่อยว่ากันต่อเนาะ ค่อยมาอ่านทีหลังแล้วกันนะ เพราะถ้าอ่านตอนนี้ก็คงจะเสียเวลาไปอีกเยอะเลย ไป ลุยเลยดีกว่า confirm ตามนั้นจ้า เรียบร้อย ได้แล้ว แล้วก็กด back ออกไป แล้วเราจะเอายังไงกับ orc เอ้ย แล้วเราจะเอายังไงกับคนแคระ เอายังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ คือยังไงดี ต้องไปทางนี้นะครับผม เพื่อจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งต่อนะ แต่ตอนนี้มีแค่นี้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวขอเดินไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน ขึ้นข้างบนไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน อีกนิดนึง
Hello, noble adventurers.
ขออีกหน่อย เอา
Would you be interested in some magication?
คนแคะกูไม่อยู่
Hi, are you a wizard?
Oh, goodness me, I'd never. I'm a pharmagician, Pirin, Tobias Pirin, at your service.
จริงจังปะเนี่ย คือคนแคะเนี่ยผม
Pharmagician?
อยากอัพเลเวลเขานะ
What is that exactly?
I create magical medications called magications.
เพราะว่า ผมต้อง
I'm specialized in magic pharmacopoeia, called Pharmagic.
ให้เขาแทงไง <laughs> ใช่ไหม
Fine, but what's it for? Does it actually work or is it bullshit?
For example, I have amazing preparations for people who quit drinking or to get rid of hangovers. Adventurers tend to like those.
This is a rather unlikely place for a shop, isn't it?
สรุปว่ามี ร้านค้าอย่างงี้เห
Well, it's cheap.
รอ
I got this spot for peanuts. I'm currently just settling in. Come back later. I'll show you some interesting magications at very affordable rates.
Huh. I thought that no one had ever entered this dungeon before.
Oh, quite the contrary. It's very popular. Who told you such things?
Our sponsor, some hooded guy we met at Twisted Vale.
Yes, typical hiring procedure for a party of beginners.
Say, by any chance have you seen a dwarf? He's sort of dwarf-like.
Why are we looking for him? We're doing fine without him.
โอเค
No, I didn't see him. But if he's small, he could be sneaking by right under our noses.
We're also looking for the third statuette of Gradual Fulcrum.
เติร์ดแล้วเหรอ
No, the statuette of Gladradulfa.
I thought it was the baguette of Rapadilfra.
Oh, that's not it.
<laughs> มั่วกันไปใหญ่
It's... Oh, wait, our sponsor wrote it down on a piece of paper. Ah, The 12th statuette of Gladilfera.
Never heard of it, sorry. But you should ask around at the inn. Maybe someone will know about it.
สรุปว่าเราตามหา
<laughs> Yeah, right.
12 อัน หรือว่ามันเป็นอันเดียวชื่อว่า
An inn in a dungeon?
The 12 วะ
Come. An inn. Do they have ale?
<laughs> ชักจะงงแล้ว
Some areas are open to the public. Take the stairs. You'll see for yourself.
This is all a bit unnerving.
Our victorious party travels forth in its quest for the statuette and their vertically challenged companion, who disappeared after taking hold of a mysterious amulet.
โอเค The end อ้าว You got the basic now you're free to explore your dungeon on your own ในที่สุดก็ถึงเวลาจบ tutorial สักทีนะฮะ You can find those tip and many other in-game tip at ปั๊บปั๊บปั๊บจ้ะ ตามนั้น แต่มึงสอนกูมาถึงตรงนี้แล้วมึงปล่อยกูลงตรงนี้แล้วเสร็จแล้วก็มึงก็เอา dwarf กูไปด้วยเนี่ยนะ <laughs> ตีไม่ครบครับ ต้องขึ้นแล้วเท่านั้น แต่ว่าเราสามารถที่จะเดินเล่นข้างล่างนี้ต่อไปได้นะฮะผม เอ้ย กด ranger อยู่ เออ ไป วิ่ง วิ่งดูว่าผมมีของด้วยนะครับ เก็บครับ อย่ารอช้าครับผม ฟาร์มของให้ทั่วครับผม ตึ๊ดตึ๊ดอ๋อ นี่ไงคนขายอยู่ตรงนี้นะฮะ ลองคุยกับเขาหน่อยแล้วกันว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ เผื่อจะซื้อของเขาได้ ฮัลโหล แชท แชทไม่ได้ด้วย trade อย่างเดียว โอ้ EZ Dungeon Mana EZ Protection เป็นยานะ Bandage นี่แหละครับผม Bandage นี่แหละครับ โคตรสุดยอด ซื้อสัก10-20 อัน เอาลืมดูตังค์ครับ 10 อันเลยไปไม่เป็นไรครับ
Money must flow.
First Aid Kit First Aid Kit ต้องใช้เหรอ ไม่ต้องก็ได้มั้ง Improve Bandage คืออะไรอ่ะ เอ้า พลาดเลยมี Improve Bandage ด้วยนะฮะ อ๋อ ที่เขาบอกใช่ไหมคือกดใช้แล้วมันจะได้ฮิลไปด้วยนะ โอเค ผ่านไปก่อน ไอเทมมีไหมไม่มีเลยนะฮะ มีแต่ยาอย่างเดียว โอเค งั้นที่เหลือไว้ค่อยว่ากันนะ เอา bandage ไป10อันก่อนพอละ ไปครับผมวิ่งไล่เดินตามทางก่อน ข้างล่างลงแล้ว ขอดูข้างบนนิดนึง ข้างบนนี้เป็นยังไง มีอะไรไหม มีประตู สกูบี้ดูประตู ประตู ประตู ประตูนี่คืออะไร เปิดแล้วไปไหน เปิดไม่ได้ โอเค thank you ครับผม ขอบคุณที่เปิดไม่ได้นะฮะ ประตูข้างล่างนี้ล่ะ นี่มีลิฟต์นะครับผม น่าจะเป็นทางขึ้น แล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับผม ชิบหายแล้วไปไหนวะเนี่ย อันนี้ก็ลิฟต์ อันนั้นก็ทาง เดินดิเดิน อันนั้นก็ทางขึ้นนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอันไหน อันนี้เขาบอกว่าไปไหน to the second floor จ้ะ เรายังไม่อยากไปชั้น2ครับ เราลงข้างล่างมาดูก่อน ขอดูหน่อย ข้างล่างนี้เป็น plant tree ไม่ใช่ plant ที่เรียกว่าอะไรนะ อ๋อ นี่ตรงนี้ที่เราเจอเมื่อกี้ใช่ไหม ระเบียงครับ มีชุดเกราะสุดยอด โอเค เหลืออะไรอีกไหมเนี่ย
Can't wait to level up. My neighbors will be sorry when I come back and rub it in their faces.
Can't wait to level up มึง level up แล้วจะมา Can't wait to level up ทำไมล่ะ ไปไม่ได้เหรอข้างนอกอ่ะ อ๋อ ต้องทำลายประตูไปนะครับ โดยใช้คุณออกนะฮะ คุณออกต้องทำลายประตูให้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับ สวมใส่ไอเทมก่อนเลย ไปกันต่อที่ข้างล่างน่าจะครบแล้วนะ เดี๋ยววิ่งไปดูอีกทีหนึ่งเช็คเพื่อความชัวร์นะครับ ที่เหลือก็คื
Yeah, go ahead.
อฝั่งนี้แล้วนะครับ ฝั่งเดียว ข้างนอกนี้ไปได้เหมือนกัน แต่ว่าเขายังไปไม่ได้นะ มันเปิดไม่ได้ เหลือประตู2อัน แล้วก็มีร้านขายของอยู่ที่นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ ประตูนี้ยังไม่เปิดนี่ใช่ไหมเนาะเหมือนจะยังมีตอนที่เราเดินผ่านล่าสุดมันมีพลังงานบางอย่างปิดไว้นะ แล้วก็เหลือแค่2ทางนี้ ตรงนี้เป็นลิฟต์ ตรงนี้เป็นทางไปต่อนะ ซึ่งก็ยังไม่รู้แล้วกันว่าจะไปยังไงนะ โอเค งั้นเราไปต่อกันนะ ครับ
Crom doesn't need a map.
จากตรงนี้เนี่ย เราจะต้องไปหา The Warp นะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นทางนี้นะ แต่ว่ามันก็มีทางนี้ด้วยซึ่งเป็นลิฟต์นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองไปลิฟต์ก่อนแล้วกัน ลิฟต์ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไป basement ได้ ไป tavern ไปได้ทุกที่เลยอ่ะ เอาแต่ข้างบนนี้ยังขึ้นไม่ได้เหรอ เนี่ยข้างบนขึ้นไม่ได้ แต่-1ลงไป basement ได้นะครับ เราลองลงไปแวะ basement ก่อนไหม รอครบคนดีกว่ามั้งเนาะ ใช่ไหม ครบคนแล้วกันอะ ไว้มาใหม่ เอารอครบคนแล้วกัน เปลี่ยนใจนะครับ ขึ้นไปหา The Warp ก่อน เพราะว่ามันเป็นเกมที่เก็บ EXP เนาะ
Second chapter, A Beer, Two Curses, Three Companions.
อ้าว What
After a pretty erratic start in the dungeon of Naheulbeuk,
A beer to close What?
our adventurers end up in a rather strange bar with a thirst for fresh glory and honorable ale. Or is it the other way around?
Yep, it's an actual tavern.
ขึ้นมาเจอ เป็นบาร์นะครับ
Open to the public. <laughs> Crazy.
คนเพียบเลย
This dungeon is so weird.
แล้วทำไมมัน
We should ask
อยู่ใน dungeon วะ
around. Maybe someone's seen the dwarf.
Remind me why we would want to look for him?
Because in our party, no one gets left behind.
จ้ะ ไป หากัน อ้าว มีใครมา What
Hi.
Hello?
Looking for a dwarf?
The Paladin
Maybe.
Nope.
หืม
So which one do I listen to? The scruffy half-pint or the dimwit and flip-flops here?
เป็นเพื่อนเราเปล่า
Indeed, we have a dwarf companion. He's gone missing.
I've been hired to find a dwarf. Maybe it's the same guy.
I'd be surprised we just got here. Never mind that. Who hired you? The dungeon master?
As if. It was the co-op running this dungeon. There's an evil dwarf stealing stuff, mostly gold and ale. They want him dead.
What? ทำไมเป็น Evil Dwarf อ่ะ
A co-op. Ugh, this just keeps getting weirder. And what's this about an evil dwarf? Ours isn't evil.
Dwarf
Let's forget this weirdo and her rants about dwarves.
Spin your head, salad brains. I like a breeze. Now shut up, everybody. You all help me take him down and we'll split the loot.
It's tempting, but we're really
Looking like a bunch of bums.
ดูท่าซะก่อน
Well, sir, I bid you to hear that we're awaited inside, my good man.
ท่า ห้าม
Ha! And I'm Gazor's stepsister.
Well, nice job hiding your tentacles.
What? Only rich people, powerful wizards, and famous artists can get in here.
Precisely. We come in the company of an elven artist.
Yes, I'm talented with both my voice and the flute.
Sorry, clowns aren't allowed in.
Wait, we also have a powerful wizard.
Yes, I've mastered the arcanes of wizardry.
Yeah, right. You still have the robes of a novice and acne on your schnoz. Go on, get! You're polluting the moneybags' air.
Robe of a Novice นะฮะ แปลว่าคือเขาให้เฉพาะวิสาทระดับสูงเข้านะ เราจะเอาวิลเลเจอร์เลยนะ อันนี้เป็นทางไปต่อนะ ยังไม่ไปนะ เขามีคนให้เราคุยอยู่ โอ้ยตรงนี้ก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะฮะ เอาเดินแวะเข้าไปแล้วแม่งเปิดแผนที่เฉยเลย เอาเป็นว่าไว้ก่อนนะ เอ้าเดินไม่ได้ นี่ห้องอะไรอ่ะ ดูจากแผนที่
So let's update the map.
แล้วไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับตัว quest หลักนะครับ เข้าไปก่อน กูเที่ยว ห้องครัว ห้องครัวนั่นเอง ห้องครัวก็มีคนครัวให้คุยนะจ๊ะ มีของแล้วเห็นแล้วหนึ่งอัน ขวดข้างหน้านี่มันเกี่ยวอะไรกับคนนี้ด้วยเหรอ อ๋อ <laughs> มันเป็น เรียกว่าอะไรเดียมันรวมกันนะครับ เป็น object เดียว ไม่ใช่ object เดียวสิ มันเกี่ยวข้องกัน พอไฮไลท์แล้วมันอยู่ด้วยกันอะ ซะอย่างนั้นเลย จริงน่าจะไฮไลท์แค่ตัวละคร เออ แลดูน่าสงสัยมาก กดแล้วคุณจะวาร์ปไหมเนี่ย This shelf is missing some book. A small book above it read อ๋อฮะ Orcish ก็คือภาษา Orc You must have the book ก่อนถึงจะเอามาคืนได้ โอเค ต้องไปหา Orcish ภาษา Orc อะไรนี่มานะฮะ โอเค อันนี้ล่ะ หนังสืออยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไอของพวกนี้มันใช้ทำอะไรกันแน่วะเนี่ย Mini sausage rack น่าจะเป็นของที่ขายทิ้งได้เนาะใช่ไหมมันคือไอเทมทั่วๆไป อันนี้ก็เหมือนเป็นกล่องใส่ไส้กรอกอย่างนี้เหรอ ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ไม่น่าจะได้นะ เอามาหนักๆไว้ก่อน ขอดูหน่อยดิว่ามันหนักเท่าไหร่ละ โอ้ยยังสบายอีกยังไม่ถึง 10%ด้วยซ้ำ เก็บขยะไปเรื่อยนะ เกมนี้ต้องมีการเก็บขยะขาย เดี๋ยวเราค่อยไปขาย วายว่ะ Strength ลบกับชาบวกเพิ่ม โอ้โห เพิ่มเยอะอยู่นะ 4-4 เลย Charisma -3 อันนี้ 4-4 ลบ Int 4 มีตั้ง 4 ขวด เออ เอาไปขายดีกว่ามั้ง เป็นพวก buff นะครับ กินแล้ว buff แต่ว่ามีข้อเสียด้วย ใช่เลยเนี่ย Chimpry Way แปลว่าเป็นของที่ไม่ได้มีประโยชน์เลย เอาไว้ไปขายอย่างเดียวนะ โอเค ตามนั้นไป วิ่งวนรอบห้องก่อน นั่นไง เจออีกหนึ่งอย่าง Loot มันเปิดนานมากเลยอันนี้ไง ออกลิคูครูไซใช่ไหม แต่ว่านี่มัน2/3มันต้องเก็บให้ครบปะลองเอาไปยัดดูดิ ใส่ได้ปะวะ ออกลิส2/3ไม่ครบครับผม เราไปต่อกันที่ อุ้ยทำไมดูมันแปลกๆแล้วตรงนี้ มีข้างบนแล้วก็มีข้างล่าง แล้วก็มีตรงนี้เป็นเป้าหมายของเราแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับผม มีริเวอร์อยู่ตรงนั้น โอเค เรารู้แล้วเราต้องทำยังไง ย้อนกลับสิครับผม <laughs> ประตูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เมื่อกี้ที่เราเห็นในแผนที่นี่ไง เข้าทางนี้ได้การตรงนี้ก็ประตู what อ้าว เป็นอีกทางหนึ่งว่ะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมาต่อกับประตูนี้นะ แต่ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปเข้าประตูนี้ก่อนก็ได้ ล็อก เอ้า นี่ก็ตัน แปลว่าต้องวนข้างล่างแหละ แล้วก็เดี๋ยวไปวนมา โอเค ได้ ถูกบีบบังคับให้ต้องเดินลงไปตรงนั้นนะ ไม่มีทางเลือกแล้ว ไปกันเถอะเพื่อน ยังคง ครบ 7 คนนะ
We've been doing better since you started acting like a true leader.
แต่ว่าไม่มี The Warp
Thanks. I'm starting to understand how best to use your magic.
เราควรจะต้องหยุดคุยกันไหม ก็เป็นมุกทั่วๆไปนะมุกคุยทะเลาะกัน ตามเรื่องตามราว เปิดเองได้ปะ ไม่ต้องกด Active ตัวเนี้ยอุ้ยเปิดได้ด้วยว่า แล้ว Active ตัวนี้ทำอะไรอ่ะ ตัวหลังเหรอ นี่ไงเราเข้าห้องนี้ได้แล้วแล้วไปโผล่นี่ได้แล้วอันนี้ประตูนี้พังได้ ส่วนอันนี้จะเป็นต้องกด ซึ่งเราไม่กดไง ไปวิ่งเล่นก่อน เก็บของก่อนครับผม มีศัตรูก็ขอให้มา โจร ของโจรว่ะเฮ้ย รับของโจรไหมครับ <laughs>
How ironic for a thief to empty his own pockets.
ไม่ใช่นะ คนละอย่าง จ้าจ้าจ้า not equip ก็ใส่ซะสิ ว้าเท่ว่ะ มีปลอกแขนเพิ่มขึ้นมานะครับ ตู้นี้มีชั้นหนังสือเปล่า หนังสือจริงๆด้วยแต่เป็น The Barbarian ว่ะ โอเค เปิดที สวย มีเด้งอย่างงี้ First Aid Kit Unable use and ถุย usable from the inventory and direct in combat ก็คือใช้ได้เลย ทั้งนั้นที่ตอนที่อยู่ใน combat ก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องเอาไปใส่ในอะไรเลย ก็ใช้ได้เลย มันแค่ทำอะไร cure or induce injury อ่ะโอเค ก็คือ รักษา injury ทั้งหมดเลยนะครับ ก็รอคนเจ็บ3ก่อนแล้วเราค่อยใช้นะ ไม่ต้องรีบร้อน อ้าว ตันเหรอ แล้วทางออกไปทางนั้นมันอยู่ไหน เอ้า นี่มันห้องตันนะครับผม มีแค่นี้เลย ไปต่อไม่ได้ แปลว่า อ๋อ อันนี้มันต้องทำลายใช้ออกทำลายเข้ามา โอเคครับ ถ้างั้นสำหรับ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน part หน้านะครับ ใน part หน้าเดี๋ยวเราจะมากดสวิตช์นี้กัน โอเค